สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เรามาทำแท้งน้ำอยู่ที่ ตำบลบ้านปรางอำเภอคงโคราชนะครับผมอันนี้ทีมช่างเรากำลังพ่นสีพื้นนะครับ เป็นสี เคลือบเหล็กกัลวาไนซ์โดยเฉพาะนะครับผมของเราใช้เพื่อให้การใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้จะเป็นโครงสร้างแท้งน้ำขนาด 2,000 ลิตรนะครับผมความสูงที่ 4 เมตรนะครับ ข้างบนก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้ให้ดูโครงสร้างก่อนนะเรายังไม่ได้ขึ้นแผงโซล่าเซลล์เราจะพ่นสีเคลือบให้ก่อนนะครับให้ลูกค้านะครับ อันนี้ถังจะใส่2ลูกนะครับข้างบนลูกหนึ่งแล้วครับข้างล่างลูกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแปลงเกษตรของลูกค้านะครับ อันนี้เรามาทำนะครับ โครงสร้างให้อย่างดีโครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับรับน้ำเป็นเหล็กกัลวาไนซ์เลยแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอนครับของเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพการใช้งานที่ยาวนาน นะครับให้กับลูกค้าเลยเพราะว่าแท้งน้ำเนี่ยมันอยู่กลางแดดกลางฝนนะครับผมต้องใช้ของที่ได้คุณภาพนะครับทำเพื่อให้การใช้งานที่มันยาวนานยิ่งขึ้นครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งโซล่าเซลล์หรือสนใจติดตั้งแท้งน้ำก็ติดต่อเรามาได้นะครับ 0839154536 นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ครับผมครับ